G Game นะครับ วันนี้เราก็จะมาเอ่อเอาชีวิตรอดในคืนแรกกับเกมโอ้แล้วก็จะภาษาทำไมนะ เกม Minecraft นะครับเอาเล่นกันไป เล่นกันเลยครับโอเคครับอันผมว่ามาสิบห้านาทีก็ได้นะครับ ไม่ก็เจ็ดไม่ก็หกนะครับ แค่สร้างบ้านเสร็จผมมันก็จะหยุดอัดนะครับ เราจะไปกันเลยครับฟิว ที่ไหนเนี่ยนั่นมันคือที่ไหน นั่นคือที่ไหนกันเนาะ เปิดกล่องสิ เยสเยสเยสของดีของดี โดคิงโดคิงโดคิง ป้อนป้อนป้อน ของเยอะเกิน เราก็สามารถเอาชีวิตรอดในคืนแรกกันได้แบบง่ายๆนะครับ กับขวานไม้นะครับโอ้โห กูนี่มันช่างชั่วร้ายเกิน เฮ้ยต้นไม้เฮ้ยซอมบี้จะไปได้ไงอ่ะ เฮ้ย หมู่บ้าน เอ็น พี ซี โอ้โห ว่าผมไม่ต้องสร้างบ้านแล้วมั้งเนี่ยเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เออ เวียนเลย แต่ผมจะไม่อยู่บ้านคนเพราะบ้านเขาไม่ได้ซอมบี้นะครับ โอ้ยจูเกือบเกือบลวงเกือบลวงเดันเจียน ก่อนนะครับไม้ต้องเป็นอาวุธสำคัญในการดำรงชีวิตอย่าง สูงครับโอเคครับ แล้วก็เอาไม้นี่ครับมาแปรรูปเป็น อะไรวะ มาแปรรูปนะแล้วครับสี่ช่องแบบนี้เราจะได้ ต้องคราฟมานะครับผม ขอไปสำรวจด่าน เอ็ม บี ซี หน่อย เย้ เอ็ม บี ซี ไก่ ไก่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 โอ้ยทำไมกระตุกอย่างนี้โอ้กระตุกกระตุกกระตุกกระชิบหายเลย ทำไมกระตุกอย่างนี้เนี่ย โอ้ย ต้องไปปรับกล้องเลยนะต้องไปปรับสิ แล้วผมก็ขอนี่นะนะสร้างบ้าน ตัดไม้เรื่อยๆนะอุ้ย ทำไมตอนนี้แถวนี้ไม่รู้ต้นไม้ใหญ่ ไก่ใจไก่น้องเคยเห็นไก่หรือเปล่าไก่มันจะตกไม่เบาสมุนใจใจใจ จะไปสร้างบ้านใกล้ๆ เอ็ม บี ซี แต่ตอนนี้ผมขอฆ่าไก่ก่อนขอตบหน้าไก่แปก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  โอ้สองทีตาย ทำไมความมันแรงกว่าดาบวะ ความมันแรงกว่าดาบได้ไง โดคิงโดคิงโดคิง นี่ตัดไปเรื่อยๆนะไม่มีอะไรนะครับ ตัดไม้น้องเคยเห็นไม้หรือเปล่า ไม้มันจะโตไม่เบาสมุนยาวๆ เกี่ยวไหม แล้วว่าผมมันเห็นหมู หรือว่าเออหมู แล้วก็ตอนที่สองนี่ก็จะเป็นแบบตอน เออลง dungeon แล้วกันนะก็ลง dungeon ตอนที่สอง dungeon ทำจะเอาพอนะครับทำไมผมรู้สึกมันสร้างบ้านเลยกับชาวบ้านเขาเลย เออ ที่เขาเรากูกับกับพาเธอเอาไว้พนมสมือกันอยู่สวัสดีครับพี่ขายแล้วครับอ๋อ ของหน้าอเมริกา เอ้ยสมัครกันเลยวู้ฮู้ ผมขอสร้างบ้านแถวนี้ก่อนนี่ก็ เอ็ม เอ ซี เอ็ม เกม ข้างข่าว ให้ผมใช้ได้แบบมาเจอซอมบี้เลยวะ นี่จริงวันแรกมันไม่มีซอมบี้ไม่ใช่เหรอครับ พอใช้ได้แบบมาเจอซอมบี้เลย เราต้องเป็น